อิเอะคาเอะ โนะ คามิ เปลี่ยนบ้าน ตำนานญี่ปุ่นลึกลับเกี่ยวกับการย้ายบ้านที่อาจไม่ได้จบด้วยความสุขเสมอไป ในญี่ปุ่นโบราณมีความเชื่อว่า ทุกการย้ายบ้านไม่ได้เป็นแค่การเปลี่ยนสถานที่อาศัยเท่านั้น แต่มันคือการเปิดช่องที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสิ่งที่ไม่ควรย้ายตามมาด้วย และผู้ที่เกี่ยวข้องกับการย้ายบ้านทุกครั้ง มักจะต้องถวายเครื่องเซ่นไหว้เทพเปลี่ยน บ้าน หรือที่เรียกในภาษาญี่ปุ่นว่า อิเอะคาเอะ โนะ คามิ เทพองค์นี้ไม่ได้มีลักษณะที่ตายตัวบ้างก็ว่ามาในร่างชายชราแบกกล่องไม้บ้างก็ว่าเป็นหญิงสาวสวมกิโมโนสีขาวที่ไม่มีเท้าเดินจ้ำๆบนอากาศ และบางพื้นที่เชื่อว่าเป็นเพียงเสียงเคาะไม้ ที่ดังขึ้นตอนกลางคืนในบ้านใหม่ ต้นกำเนิดของอิเอะคาเอะ โนะ คามิ ว่ากันว่าในสมัยเอโดะมีครอบครัวหนึ่งที่ย้ายบ้านโดยไม่ประกอบพิธีใดๆ เพราะคิดว่าเป็นเรื่องงมงาย หลังจากย้ายเข้าไปอยู่เพียงไม่กี่วัน ก็เริ่มเกิดเรื่องแปลกๆ เช่น เงาของคนในบ้านไม่ตรงกับตัวจริง เสียงเดินขึ้นลงบันไดตอนตีสามทั้งที่ไม่มีใครตื่นแม้ กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็เริ่มหวาดกลัวและตายอย่างลึกลับ จากนั้นไม่นาน ลูกสาวคนเล็กของบ้านก็หายตัวไปเหลือไว้เพียงเสียงหัวเราะเบาๆ และรอยเท้าที่เดินจากห้องนอนไปจนถึงผนัง แล้วหายไป พิธีบูชาเทพเปลี่ยนบ้าน เพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัตินี้ ครอบครัวญี่ปุ่นโบราณจะจัดพิธีก่อนย้ายบ้าน โดยมีลักษณะเฉพาะคือ จัดของเซ่นในตอนกลางคืนหนึ่งวันก่อนย้าย เช่น ข้าวสุก เหล้าสาเก และคาเคโมโนะ ภาพแขวนที่วาดรูปเทพ กล่าวคำขออนุญาตที่หน้าประตูบ้านเก่าว่า ขอบคุณท่านที่เฝ้าบ้านนี้ ขออนุญาตจากไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย ท่านใดจะตามขอให้กลับไปที่เดิม และที่สำคัญที่สุด ห้ามมองย้อนกลับไปขณะเดินออกจากบ้านหลังเก่าเป็นครั้งสุดท้าย ความเชื่อร่วมสมัย แม้ในยุคปัจจุบัน ชาวญี่ปุ่น บางคนยังคงทำพิธีเล็กๆ ก่อนย้ายเข้าอยู่ เช่น พา พระ หรือนักบวชชินโต มาทำความสะอาดพื้นที่ทำพิธีขอพร และจุดธูปเพื่อกันวิญญาณเก่าไม่ให้รบกวน เพราะไม่ใช่ทุกสิ่งในบ้านจะถูกจัดเก็บด้วยกล่อง บางสิ่งมันย้ายตามคุณมาเอง